โอ้ ตาตุงทำอะไร สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ ผมพามาดู รถคันนี้จักปีแล้วเนี่ย ฮะ
10 ปี
10 ปี รถน้ำมันครับ จะเอาไปเปลี่ยนยาง เอายางอะไหล่ของน้องบรอนไปครับ เอายางอะไหล่ไป นี่ เอายางอะไหล่คันนี้ไป ยางที่ถอดออกครับ เอาที่ถอดออกปุ๊บไปใส่ของตาตุง ไหน แกะเอาเว้ย โอ้
ว้า นี่เลย
นี่อะแดปเตอร์ครับ
ไหนดู มันมีข้างหน้าข้างหลังนะ
นี่
ไหนข้างหน้า
ฮะ
ไหนข้างหน้า
ได้เลย
อันนี้เป็นเหล็ก
ครับ แกะออกได้เลยนี่ แกะให้ดู ผมแกะให้ดูนะ
นี่ใส่ได้ปะ
ใส่ได้
อันตรายไหมนี่
ไม่อันตรายหรอก เขาก็ใส่กันทั้งนั้น
ใส่ทั้งนั้น
เออ
เนี่ยของแซม เดี๋ยวมาดูของแซม
นี่จะเป็น
น่าจะ
5 ออก 6 ครับ
อันนี้ 6 ออก 5
เออ อันนั้นอ่ะ ของนายอ่ะ
ไม่แนะนำเลยแหละแบบเนี้ย ไม่เคยมีใครใช้หรอก
ไหน
เป็น 5 ออก 6 6 ออก 5
เอ้า เป็นไรจะไม่มีใครใช้
อ๋อ นี่
ถาม FC ดูครับ ใครใช้บ้าง อ่ะ เอาตอบคอมเมนต์ผมมานะ ใครใช้บ้างเนี่ย
รู้แล้ว
5 ออก 6 ตอบผมมาด้วย ตาตุงบอกว่าไม่มีใครใช้ครับ
อันนี้จะเป็น
เฮ้ย 6 ออก 5 ของผม
อันนี้ แต่ของ 5 ออก 6
เนี่ย แต่ของตาตุงเนี่ยไม่มีใครใช้ เนี่ยแบบเนี้ย เออ บ่ค่อยมีใครใส่ แต่ของนายอ่ะ แบบเนี้ยมันใส่น้อยไง
อันนี้น็อต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เออ
อันนี้รูมันบ่
รูของมัน
อันนี้รูบ่
นี่รู
รูที่จะเข้าไปใน
ใช่
ของวีโก้ใช่ไหม
ใช่
หนึ่ง สอง สาม
อันนี้ผม
เฮ้ย
มัน
ทำไมมันเบ้าไม่เหมือนกันวะ
ใส่
ไอตัวเนี้ยทำไม อันนี้มันใหญ่ไหม อันนี้ทำไมมันเล็กอ่ะ
ใส่ มันจะใส่ได้แค่สี่ตัวไง
อ๋อ ทำไมใส่แค่สี่อ่ะ
เพราะตัวหนึ่งมันติดน็อต ตัวนี้มันใส่บ่ได้
เอ้า น็อตอะแดปเตอร์ตัวนี้จะใส่แค่สี่ตัว
แม่น
เอ้า มันก็ลดมาอีกเว้ย
แต่มันก็บ่เป็นหยังดอก
อีกตาย เฮ้ย แล้วมันจะ
จะอะไร
จากห้าลดมาสี่อีก สี่ อันนี้ใส่หก นี่มันใช่ไหม
หรือพ่อจะแปลงดุมล่ะ แปลงบ่
แปลงดุมยังไง
<laughs> ก็เอาดุมใหม่ดุมหกรูมาใส่ไง แล้วพ่อขายอันนี้ทิ้ง ขายอันนี้ทิ้ง แล้วก็ซื้ออันนี้มาใส่ใหม่ ยาง แล้วก็
อันนี้มันสี่รู เคยมีคนใช้ไหมล่ะ เนี่ยใส่แค่
ส่วนมากเขาใส่แต่หกออกห้าเนี่ย แต่เนี่ยมันไม่มีขายแบบเนี้ย มันไม่มีขาย เขาก็เลยสั่งทำ
อ๋อ อันนี้มันติดน็อตไอ้หกรูนี่นะ แล้วทำไมไม่เจาะตรงนี้วะ หนึ่ง
หมาก็หัวมันก็บ่ตรงกันไง
บอก
อือฮึ
อันนี้เป็นเหล็กครับ ไม่ใช่เป็นอลูมิเนียม เป็นเหล็กนะ
เป็นเหล็ก เหล็ก มันบางครับ ต้องเป็นเหล็ก เนี่ย 15 มิลครับ
เนี่ย อันนี้รูเก่ามัน
แม่น เอาลองวัดเบิ่ง
รูเก่า แล้วทำไมไม่ใส่อ่ะ ใส่ไม่ได้อ่ะ
เอา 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 เอา
หรือว่า
เอา นี่ไง
อ๋อ อันนี้ใส่อย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ของวีโก้จะใส่แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้บ่
อือฮึ
อันนี้ไม่ใช่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา สี่รู มันก็เหมือนน็อตมันขาดตัวหนึ่งอะ ปลอดภัยไหมเนี่ย จากห้าเหลือสี่เลย อ่ะ ลองดูครับ งงเหมือนกัน
ต้องงง
เราไม่เคยใช้
นี่มันต้องทำแบบนี้นะ ถ้าจะใส่ล้อหกรู
เดี๋ยวเราไปถามช่างดีกว่าว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหม
ต้องทำใจ
อันนี้เรายกขึ้นรถเลยครับ ว่าถ้าช่างบอกว่าไม่แนะนำเราไม่ใส่ครับ จะเปลี่ยนเป็นดุมอะไรบ่
ฮะ
เปลี่ยนดุมบ่ ต้องเปลี่ยนอะไร
พ่อจะแปลงดุม
แปลงได้ไหม
แปลงได้ ขนาดของนายยังแปลงได้เลย
แปลง
จาก บอ ของนาย
เอาของแซมมาใส่ของพ่อมา เอาของพ่อมาใส่ของแซม ยกชุดเลยนะ
ใส่กันไม่ได้แล้ว
ไปครับ เดี๋ยวเดินทางมาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วตาตุง เปิดอาลานแล้วครับ หึ เออ นี่แหละ ไม่งั้น ถ้าตาตุงไม่อยากใส่ก็ขายนี่ทิ้งครับ แล้วก็ซื้อยางใหม่ครับ เอาจังซั่นบ่ ฮะ หรือยาวยังไงครับ
<laughs> เวลามีคนทำไหมล่ะ
เออ เขาก็ใส่กัน มันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวโทรถามช่างเอี่ยว
นะ โทรถามไป เดี๋ยวให้ตาตุงโทรถามช่างเอี่ยวเลย
มันเคยมีไหมช่างเอี่ยว ไลน์เนาะ โทรไลน์นะ
เออ โทรอะไรก็โทรเลย
ไลน์ช่างเอี่ยวอยู่ไหน เออ ช่างเอี่ยวชื่ออะไร ไลน์ก็ช่างเอี่ยว
บ่ฮู้ ไม่รู้ครับ ผมไม่เคยมีไลน์ช่างเอี่ยวครับ
ช่างเอี่ยว อ๋อ มาแล้วครับ สายป่วน
โทรไป
เฮ้ย ดูรูปไหม
ไอ้โทรคอลไปเลย คอลไปเลย
คอล
วิดีโอคอล เออ นั่นแหละ
อันนี้
เปิด ใช่ เปิดคอลเลยวะ
ได้ไหม
โทร แล้วก็วิดีโอคอล
สวัสดีครับช่างเหี่ยว
ไหน
ยังไม่มา ยัง ยัง
ยังไม่ติดบ่
จะรับนี่ปะ หรือว่าขับรถนั่นอยู่
อ่ะ
รับบ่นี่
รับอยู่มั้ง
ฮัลโหล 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 ช่างเหี่ยว ผมโทรหาคุณหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ทำไมปิดปาก โอ้ย อีกนานไหม โอ้ย
เดี๋ยวผมโทรกลับ อย่าเฮ้ยใจ
ปิด ปิดเขาไม่คุยด้วยแล้ว
ฮะ เขาไม่คุยด้วยบ่
เขาติดธุระ
เขาติดธุระอยู่ แกติดธุระอยู่ ฮ่า ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ ได้อยู่ ไม่ต้องเครียดเลย
ปิดประตูไป
ฮะ อ่ะ ทุกคนแล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะฮะ ตาตุงจะได้ใส่หรือไม่ได้ใส่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ